สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะคลิปนี้สำหรับวันนี้นะคะนัทมีรถสวยๆมารีวิวให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะเป็นรถคันนี้เลยนะเป็นรถกระบะนะคะ Nissan Navara 2.5e ปี 2017 นะคะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะคะราคาไม่แรงมากนะคะราคาเบาๆเลยได้เป็นกระบะ4ประตูคันนี้เลยนะคะสีขาวสวยงามนะก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดของตัวรถนะคะขอแจ้งโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้ทราบกันก่อนนะคะสำหรับโปรโมชั่นที่มีในเดือนนี้นะคะเดือนพฤษภาคมนะมีโปรส่งรถสไลด์ฟรีให้ทั่วประเทศเลยนะคะลูกค้าเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์กันไปเลยใช้เงินออกรถ0 บาทได้เลยนะคะหรือว่าติดแบล็คลิสต์ก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะคะสามารถทักมาพูดคุยปรึกษาข้อมูลกันได้เลยนะคะติดต่อหานัทได้เลยนะที่เบอร์ 0982609587 นะคะซื้อรถกับนัทวันนี้แถมฟรีน้ำมันให้เต็มถังเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ รายละเอียดของรถคันนี้นะคะได้เป็นโฉมหน้านี้สวยๆงามๆเลยนะคะโลโก้ด้านหน้านะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะกระจังด้านหน้านะคะก็เป็นขอบโครเมียมสวยงามนะคะส่วนด้านในเขาจะเป็นสีเทาออกดำๆสวยงามแบบนี้เลยนะคะโคมไฟคู่หน้านะคะได้เป็นแบบ multi reflection นะได้เป็นโคมไฟ multi reflection สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะจะเป็นเส้นโครเมียมตัดขอบอยู่ด้านบนสวยงามเลยนะคะด้านล่างนะคะก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลยนะตัดขอบด้วยเส้นโครเมียมนะคะดีไซน์มาสวยงามเลยนะในส่วนของซุ้มล้อคันนี้นะคะตีโป่งมาสวยงามเลยซุ้มล้อสวยงามมากเลยนะคะได้เป็นล้อแม็กแม็กซีดนะคะล้อแม็กแม็กซีดใหญ่ๆเท่ๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเป็นยางปีไหนนะ คันนี้นะคะได้เป็นยาง ปี 2018 นะคะก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งนะคะดอกยางเขายังแบบเหลือๆดอกยางใหญ่ๆอยู่เลยนะคะช่วงล่างนะคะสภาพเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ คันนี้นะไฟเลี้ยวนะคะจะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะฝาครอบกระจกเป็นแบบโครเมียมนะคะดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยติดคิ้วกันศาสตร์มาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะทั้ง4บานประตูนะติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะคะมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะกระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะโลโก้ของนิสสันนะคะยังมีติดตั้งอยู่นะคะเป็นรถกระบะ4ประตูอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยนะคะสีสวยๆเลยมีบันไดด้านข้างให้ขึ้นลงนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ รับประกันนะคะ รถของเราโครงสร้างเดิมสภาพเดิมทั้งคันแน่นอน ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สวยๆงามๆคันนี้เลยนะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะอยู่นะคะ มีทุกรุ่นมีทุกแบรนด์นะคะ สนใจรถคันนี้หรือว่าคันอื่นนะคะ แบรนด์ไหนสามารถคอมเมนต์โทรมาพูดคุยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์นัดมาได้เลยนะคะ ในส่วนของไฟด้านท้ายก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ สวยๆเลยนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ มือจับประตูเป็นโครเมียมนะ กระบะ liner นะคะ ติดตั้งมาพร้อมเลยนะคะ โลโก้นิสสันใหญ่ๆเลยนะ ตรง liner นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 โอ้โห เด่นชัดเลยนะคะ กระจกด้านหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ พร้อมใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอน ได้เป็นกระบะ4ประตูสีขาวสวยๆงามๆคันนี้เลยนะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลย เป็นสีเบจตัดด้วยสีเทาสวยๆงามๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ อันนี้ก็เป็นปุ่มควบคุมกระจกมองข้างนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้ตรงแผงประตูด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็ได้เป็นแบบวิทยุ FM นะคะ CD ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ คันนี้สามารถเสียบสาย USB AUX ได้นะคะ มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะ มีช่องวางแก้วด้านข้างให้ 2 ใบนะคะ ที่พักแขนนะคะ ใหญ่ๆกันเลยนะ สามารถเปิดเก็บสัมภาระได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ตรงส่วนของคอนโซลก็เป็นโทนสีเทาตัดด้วยสีเบจนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็เก็บในส่วนของคู่มือสำเนารถไว้ให้ลูกค้านะคะ ด้านข้างนะเขามีในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะนี่เป็นที่วางแก้วน้ำได้ให้นะคะ ด้านข้างเผื่อเราแบบไม่ถนัดเนาะวางตรงกลางไม่ถนัด หรือว่าวางตรงแผงประตูไม่ถนัด ก็มีด้านข้างให้นะคะ ด้านข้างคนขับวางแก้วน้ำได้นะ แอร์นะคะ นี่เลยนะ สวยๆงามๆเลยนะคะ ไฟนะคะติดครบทุกจุดนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเห็นไหมเมื่อกี้ไฟนะคะ ติดครบนะ ที่บังแดดนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราทำการซ่อมให้นะคะ ลูกค้ารับรถออกไปก็จะได้สภาพที่ 100% ครบถ้วนกว่านี้นะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ รถโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะ รับประกันได้เลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆเลยนะคะ อันนี้เขามีแอร์แยกด้านหลังให้ด้วยนะคะ ปรับองศาได้เลยนั่งกันสบายๆเย็นฉ่ำเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ทั้งสองช่องเลยนะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ตรงแผงประตูนะคะ ก็มีที่วางแก้วให้นะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะ ได้เป็นกระบะ4ประตูเกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ แบรนด์ Nissan Navara นะคะ เครื่องยนต์ 2.5e นะ สวยๆ งามๆเลยนะคะคันนี้ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ขนาด 4 สูบ 2,500 ซีซี 163 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องเดิมแท้แน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ตรวจสอบเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำการยกเครื่องปิดเครื่องได้เลยนะคะ ของเราสภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะคานหน้าเดิมๆนะ ไม่มีเรื่องของการชนมาอย่างแน่นอนนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยรับประกันได้เลยว่าไม่มีหายห่วงเลยนะคะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตนะคะ ก็เดิมๆแท้จากโรงงานนะคะ สวยๆงามๆเลยหัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะฉงวนกันความร้อนจากฝากระโปรงก็มีอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงเดิมๆเลยจากโรงงานนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าต่อการใช้งานแน่นอน รับรองนะคะว่าได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ Nissan Navara 2.5e ปี 2017 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ย้ำเบอร์อีกรอบนึงนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ซื้อรถวันนี้แถมฟรีน้ำมันเต็มถังนะคะ บริการส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ ภายในเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะคะเดือนนี้นะส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ สนใจรีบคอมเมนต์ติดต่อมาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ในการอัปเดตคลิปรถเข้าใหม่ให้ชมกันทุกๆวันนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปของนัดด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ